เอาอันนี้ก็ได้
ใหญ่โตมโหฬารจะตัดตรงไหน
อย่าตกนะลูกมันจะแตก ทุกคนดูผักชีงามมาก
สวยมากผักชี
แม่มาแค่ให้ปะปุกี้
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะ
วันนี้ป้าปุกกี้กับลุงฟองซัวมากินข้าวกับเด็กๆอีกแล้วค่ะ
Il est encore mouillé, hein.
พี่ปุกกี้เรากินข้างนอกได้ไหมมันหนาวไหมหรือข้างในข้างในดีกว่าไหม
พี่ว่าในบ้านต้องคิด
เนาะมันหนาวหนูก็ว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วไง
ใช่ เดี๋ยวจะ เอาต้นหอม
Ton petit ciseau, tu l'as coupé les sèches, hein?
ไปห่อไอ้นี่ ด้วยเอาปลูก
มีข้างบนด้วยนะพี่ถ้าไม่พอ
เดี๋ยว
สิ
นี่เราต้องเก็บได้แล้วนะเพราะว่า
เนี่ยหนูก็รอพี่มาเก็บอ่ะแหละ
ดีเลย ขนเราไปบ้านนู้น คือ
พี่ไปวันไหนนะ
ไปวันเสาร์
อ๋อไปวันเสาร์
สวยมากเลย โคตรอึดเลยนะอยู่นานมาก
หนูก็ว่าเอ๊ะมันจะบานแล้วมันก็จะโรยหรือเปล่านะสรุปว่าได้ทั้งฤดูเลยอ่ะ
Faut voir, celles-ci, elles sont plus claires.
François.
ค่ะ นั่นแหละ
Dis pas, faut qu'elle coupe tout, hein. Tu dis couper, couper.
พอละ
François.
กรุ๊บเลยกรุ๊บเลย
Oui.
Sur l'herbe.
Non, sur l'herbe, ça va pas. C'est là qu'après, tu dois demander à papa, plus tard, qu'il te mette un panier ici.
อุ้ย il va acheter papa เดี๋ยวพ่อมาจะไปซื้อแป้นบาสมาติดให้พี่เอมม่าอยู่ค่ะ
Comme ça.
นี่มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ดอกกระหล่ำเจดี
หุยเนื้อ 3-4 ดอกนี่มันกินได้หมดแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแก่เกินไป
เนี่ย หนูก็เก็บไว้ให้พี่นั่นแหละอู้อันนี้ใกล้จะ
บรอกโคลีเฟลอร์
ต้องเก็บแล้วเนี่ย
อันนี้ชูอะไรชูอะไรนี่
เซบรอกโคลีเหมือนกันบรอกโคลีเจดี
Comment
Brocoli moderne, brocoli,
เฟลอร์เหรอ
tu sais pas comment ça s'appelle
brocoli Eusène,
<laughs> บรอกโคลีเออเซง
brocoli R.
<laughs> นี่ชิมดูพี่ ต้านอนุมูลอิสระ มะเขือเทศสีดำ
Tu veux ramasser?
ไว้เก็บกินเล่นเป็นผลไม้เลยแหละ
หวานหวานคนละอย่างกับสีแดงนะ
ใช่มันหวานคนละอย่างกัน
พี่เฟิร์สอร่อยมาก
Aloy, aloy.
Ça c'est comme le fruit tu vois
C'est très bon, hein?
Ouais.
คนละลูกกับน้อง
Mais là, tu veux, hein? Une tomate.
อันยาชิมไปแล้วอันยา
Il y a des chop.
แตงกวาไหมพี่
Attends, เรามาน้องมารู้ตรง ไหนมีแตงกวาแตงกวาตรงนี้
C'est quoi ça? C'est très très bon aussi.
เฮ้ยกัด
นี่ตรงนี้ลูก
Dégueulasse,
ไม่อันเนี้ยแกเอา
นี่
c'est dégueulasse le
ตำส้มตำได้เลยนะแอร์
อะไรพี่
Très très bon.
ก็ตำอยู่เรื่อยๆแหละแต่มันก็เยอะ
เหรอ
Les cheveux Bruxelles.
นวดถอน
J'adore.
อ่ะไปให้ป้าเลยเร็ว
ไป
Dégoûtant les choux Bruxelles.
วุ่นวาย
J'adore les choux de Bruxelles.
วุ่นวายเหลือเกิน
Non, mais c'est pas bon les choux Bruxelles.
โอ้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 
Avec les ciseaux.
เด็กๆกำลังจะเปิดของขวัญที่ลุงกับป้าซื้อให้ โอ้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  อะไรนะ
Oh. Oh.
โอ้โอ้ ป๊าป้าทุย
Maman.
Regarde.
ตีแรงๆโยนแรงๆลูกต้องโยนแรงๆ
Voilà.
มันมีไฟไหม
Tu peux faire les animaux, tu peux faire toutes les lettres.
ล่ะไปโยนดูดิไปมาดู
ด้วย มีไฟโอ้มีไฟด้วยโอ้สวย
มีไฟด้วย
Et t'as vu?
อันนี้ก็เป็นหนังสือน่ารักจังเลย
Agnada, t'as vu les petits animaux?
เอ็มมาชอบ เอ็มมาชอบไหมคะ
Mais ça c'est...
ชอบค่ะไม่อยากเปิดแล้ว
เอ็มมาอยาก เปิดแล้ว
Agnada, comme ça, Agnada, elle peut aussi écrire, elle peut apprendre les lettres, elle peut tout faire.
ไม่
ว้าวอย่าละลูเมีย
ระวังระวัง กรรไกรนะลูก
Attends, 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 je suis pas devant, ça s'enlève pas. Ça ici, ça s'ouvre.
ขอบคุณป้ากับลุงยังลูก เด็กๆขอบคุณป้ากับลุงหรือยัง
บอกว่า ไอ
Oh.
เอมม่าอย่างน้อยแกต้องมีเวลา1 ชั่วโมงเล่นกับอัญญาดา
Alors voilà, là, tu as les modèles.
Oui.
Quand tu fais le...
Oh, je peux même dessiner.
Oui, alors ici, par exemple, là, si tu fais l'hippopotame,
ให้เวลา นักเรียน1 ชั่วโมงวันละชั่วโมงเนี้ยฝึก ไปโรงเรียนคืออย่าง น้อย
ici, tu vois comment faire les yeux.
La baleine.
Quand tu fais la baleine, il faut faire tout l'alphabet, A, B, C, D, tac, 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 et tous les chiffres.
J'adore.
La même chose.
นางก็โตตาม ภาษา
Et comme ça, c'est...
Tu veux essayer?
Tu vois, c'est le même dessin animé qu'elle a.
C'est la patrouille.
Et ça, tu joues au basket aussi, hein?
Faire la feuille. Toi.
Oui.
นะดูคล่องตัว
Ça, c'est un...
สามารถเรีย กคำยาวได้แล้วอะ
On va trouver.
เรียกชื่อได้ก็จะเก่งแล้วนะ
Attends, on montre. Ça, c'est un cochon.
Ça, c'est le cochon. Il est là, le cochon.
Mais c'est un cochon.
Il est là, le cochon.
C'est fastoche, c'est un cochon.
ดอก ดอก
Puis là, il y a un chat, des petits poussins.
Ah, le chat, il est là. Le petit poussin.
Puis ça, c'est le mouton.
Ça, c'est le mouton.
Ça, c'est de l'herbe. Ça, c'est la vache.
Ah, c'est parce que, voilà.
Ça, c'est le chien. Ça, c'est la chèvre.
Faut tourner.
Ça, c'est le cheval.
Voilà, c'est comme ça.
Voilà.
La vache, la vache.
J'ai fini la feuille.
Ah.
C'est un caneton.
Oui, ça c'est la maman du petit canard.
Du caneton.
Ça c'est le mouton tonton.
Du caneton.
Le mouton tonton. Mais ça c'est les canetons ou c'est les poussins.
Les canetons.
แกดูใบมันเนี่ยใหญ่โตมาก
อันนี้พี่ปลูกเหรอหรือว่าเพื่อนเก็บมาให้
พี่ปลูกนั่นแหละ
อ๋อ กับข้าวของเราวันนี้อลังการอีกแล้วค่ะ
ทำไปทำมาคิดว่าเป็นแตงลูกเล็กกับเป็นแตงลูกใหญ่เนาะ
ใช่ หนูก็คิดว่าเป็นแตงลูกที่เราซื้อกินกันน่ะ
ใช่ ปลาทูเราซื้อตัวเท่าไหร่
10ไหมอ่ะ
T'as vu, on a fait exprès de venir aujourd'hui parce qu'il n'y avait pas
แพง อยู่เนาะ
แพงอยู่
l'école. Hein.
มันเป็นปลา ทูแบบปลาทูมันอ่ะปลาทูแบบว่า
Non, on ne voit pas.
ปลาทูแบบทูเลยแหละเห็นแล้วดูแบบอวบ
ทูเนื้อแน่นๆเลยอ่ะ มันก็คุ้มกับ
ครกกระบากสักกระเบือพริก แต่มันน่าได้แล้วเนาะพูดถึงหมูมันคงสุกหมดแล้วแหละ
สุกแล้วหนูชิมแล้ว น้ำมีใครดื่มไหมเนี่ย
พี่เอมมาวางตักมาวางให้ไงคะ
โอเค
Allez.
โอเค
Attends.
1 2 3.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบสอง อาหารเต็มโต๊ะอีกแล้วมากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
N'est-ce pas, Pouki, elle va tout te couper.
เก็บผักเก็บผัก
Pouki, elle va tout couper.
เดี๋ยวพี่บุกกี้จะไปบ้านที่ฝรั่งเศสแล้วค่ะประมาณ20 วันเนาะ
เลยมาต้องมาขอผักแอร์
แล้วก็ มาฝากผักไปกินค่ะเพราะว่าแม่ก็กินไม่ทันหรอก
Pouki, t'attires.
เยอะแยะมากมายอันนี้ก็ฟูฟ่องเลยกินไม่ทันค่ะผักแคล
Qui
เดี๋ยวปีหน้าหนูจะเอาแค่พันธุ์นี้พี่เพราะพันธุ์นี้มันได้รากด้วยไง
อืม
Tu sais, dans la salle 2.
หอมมาก
หอมอะหอมมากเลย
อืม
Tu sais, à la gym à Euseigne, si tu descends pour y aller
เหมือนผักชี ตลาดนัดเลยอะ
tout en bas à la salle de gym.
อืม
Avant la salle de gym, il y a un vestiaire.
ไม่ต้องเกรงใจนะคะ
Bah, t'ouvres les portes, elles sont pas fermées à clé.
รอบนี้ไม่เกรงใจไปอยู่ 20
ไม่ต้อง
Et bah,
กว่าวัน
เกรงใจเลย
t'ouvres la...
ที่ฝรั่งเศสไม่มีร้านอาเซีย
Dans la salle des filles, il y avait
นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีร้านขายของ
แถวบ้านพี่เหรอแถวบ้านพักเหรออันเนี้ยพี่ตัดไปให้ลุงเนี่ยดอกเนี้ยดอกเนี้ยอันพี่เอาดอกนี้ไปเพราะไอเนี้ยมันสองดอกนี้มันใหญ่มากเลย
เออ ใหญ่มาก
อันนี้พี่เอาไปให้ลุงนะ
เฮ้ยแกกรรไกรใช้ได้เหรอวะ
เอ็มมาไปเอามีดมาให้ป้าหน่อยลูก
อืม
มีดกรรไกรมันตัดยากค่ะ
เฮ้ยได้อยู่เอ็มม่าไม่ต้องละ
ได้ไหมเอ็มมาไม่ต้องลูก
ไม่ต้องไม่ต้อง
ป้าตัดได้อันนี้เอาไปให้คุณลุงเพื่อนบ้าน
เอาให้บอนนี่
บนนี่พี่เอาไอ้ที่ลูกมันใหญ่กว่า
มันใหญ่ทั้งด้วยกันทั้งคู่เลยอันนี้ยังอ่อนอยู่เอาอันนี้ก็แล้วกันเนาะ
อันไหนใหญ่กว่า เอาอันนี้ก็ได้นี่
ใหญ่โตมโหฬารจะตัดตรงไหนวะเนี่ย
<laughs> หาที่ตัดไม่เจอแล้ว
อืม
ปลูกผักแบ่งกันกินค่ะปีหน้านี้จัดเต็มค่ะเดี๋ยวจะรื้อไอ้ตรงนี้ออกละ รื้อข้างหลังพี่บุกกี้ออกเนี่ยค่ะแล้วก็จะทำสวนผักแบบว่าเอา
ต้องเอากัน
greenhouse มาลง
ต้องเอากูโต้ไหม
มะเขือถั่วฝักยาวจะต้องมีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กะหล่ำเจด
มันตายีแล้วมันตาย
ใหญ่มาก มันไม่ตายหรอกเดี๋ยวมาม่าจะตัดไอ้ตรงเนี้ยไปกินไปตำส้มตำอร่อยมาก <laughs> อะไร
อันนี้มันต้องตาย แก่เกินไปปะแก ใบตรงเนี้ย
ไม่แก่นี่หนูหมายถึงตรงนี้ไงตรงที่มันแบบว่าตรงกลางเนี่ยอร่อยมากEst-ce qu'il y a déjà le carotte ou pas? Le carotte, ça c'est le bébé carotte. Bébé carotte. Ah oui, il est prêt.
Je peux?
Oui.
Ouais, tu passes sous l'eau, c'est très bon manger comme ça.
อือฮึ อันนี้มันเป็น
Et là, tu es en train de marcher dessus, tu vois, t'as tous les carottes là.
แครอทหัวเล็ก ค่ะ อ่ะเก็บแตงมาให้ป้าแล้วลูก เดี๋ยวไปเก็บแมงลักกับ มะเขือ เทศด้วย
Mini carottes.
นี่นี่นี่น้ำ
ผักสดๆอย่างนี้แช่ไว้ได้นาน
โอ้ลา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  อืม
Encore une. J'adore les carottes.
ถ้าเกิดซื้อในห้างนี้มันจะเน่าไวค่ะ
โอ้
Maman ดูตรงนู้น
พุทน้ำ
ตรงไหนคะ
ตรงนี้
พุทน้ำ
ผักชีแบบฉุนเฉียวมาก
<laughs> ไหนขอดูผักชีหน่อยอลังการงานสร้าง
หอมมากเลยนะ
นี่ผักชีค่ะ
อันนี้ได้พุทน้ำ
หักโคลโคล
มาม่าตัดบ่อยแล้วโอเคเดี๋ยวให้ป้าปุกกี้ตัดเอง
ใหญ่มาก
ค่ะ มาม่าให้ป้าปุกกี้ตัดเองโอเคไหม จะได้ feel แบบว่าสวนผักของฉันอะไรอย่างเงี้ย
เอาอันนี้ก่อนใบแมงลัก
ได้กินตลอดฤดู
ขนาด
โอ้ยขนาดสวย
ขามันยังอ่อนมากเลย
ปีหน้าหนูจะลงกะเพราสักเนี่ยตู้หนึ่ง
ถูกต้อง
กะเพราอีพ่อมัดกินแบบว่าล้างผ่านมาก <laughs> โตไม่ทันปีหน้าจะต้องลงกะเพราให้นาง ผักบุ้งก็ต้องตัดด้วยนะพี่ ไปแจกเพื่อนๆที่เนี่ยเจเนป่ะถ้าแบบ มันเยอะอะ
มาสวยเหรอ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเนี่ยไปทำอะไรมากินมั้งปะเนี่ยเราอะ
ไม่รู้อ่ะหนูก็ ผัดแล้วก็ ผัดข้าวมั่งบางครั้งหนูไม่ค่อยชอบกินผักบุ้งนะพี่ผักบุ้งจีนอ่ะไม่ค่อยชอบแต่ถ้าเป็นผักบุ้งแบบว่า ผักบุ้งส้มตำอ่ะ
ไอ้ที่ทำเย็นตาโฟเนาะ
ใช่อันนั้นอ่ะชอบ
อันเนี้ยผัดไฟแดงมันอร่อยมากจริงนะ
ถ้าไม่สุกี้ก็ไม่ได้เมนูอ่ะพี่
อืม
ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อย กินผักบุ้งกันเท่าไหร่ อัญญาเก็บมะเขือเทศให้ปั๊บปุกกี้เลยลูก อัญญาเก็บขั้วมันด้วยนะ
คือ
มันจะได้อยู่ได้นานๆนี่กำสะยะซาอุสิอัญ ญาดาจะต้องเก็บอย่างนี้ไม่แบบนี้นะถ้าแบบนี้มันจะอยู่ได้ไม่นานนะลูก
Ça aussi. Oui.
ขนาดเนี้ยกำลังกิน
Oh.
ให้มันใหญ่อีกนิดนึงหนูชอบความอลังการ ถามว่ากินเองไหมก็ไม่ <laughs> ให้คนอื่น
อันเนี้ยกำลังแบบหวานกรอบ
Oui.
แน่ดูทำเหมือนพี่เอมม่าสิ
ทำมาเลย
อัญญามันจะตกนะ พี่เอาข้างล่างไปให้หมดเลยนะ
อืม
ที่มันแดงๆอ่ะเพราะว่ามันสุกไวมาก
ป้าปุกกี้
เดือนเนี้ย
จ๋า
ถ้าป้าปุกกี้นั่งอย่างนี้เกือบเห็นตูด
เห็นตูดใช่ไหม ก็บอกแม่อย่าถ่ายตูดป้านะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายก้น <laughs> พี่เอมม่าเป็นห่วงป้าปุกกี้ ป้านั่งอย่างนี้ก้นออกนะบอก
กลัวภาพออกมาไม่สวยใช่ไหมเอมม่า
ใช่
กลัวภาพป้าออกมาไม่สวยงามใช่ปะ
เอมม่าห่วงภาพลักษณ์ของป้า
ใช่
อืมอันเนี้ยไปให้ลุงบนนี่ต้องชอบมาก
เนาะ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้อุ้ย ça laisse tomber ça.
ให้ป้าเอาสีแดงๆไปให้หมดเลยค่ะ
Oui. Une qui est partie là.
เดี๋ยวมันจะสุกพรุ่งนี้อีก สุกไวมากมะเขือเทศ
แต่ ยอมรับนะมะเขือ
Ouais, tu prends une graine, François.
เทศสุกไวมาก
ใช่
Regarde, tu prends une graine.
T'as plein de graines et après tu fais pousser.
Tu mets là et ça repousse là.
Ouais.
Ouais.
ได้ปลูกผักแบ่งกันกินอย่างนี้ความสุขค่ะทุกคน พี่ฟอร์ดแก
ดูนะคะเยอะมาก
<laughs> พี่ฟอร์ดแกก็จะไปแต่งดอกไม้ให้แม่แอร์นะคะ แม่ไม่ค่อยมีเวลาตัดไง แกก็จะแบบ มาตัดให้ถ้ามาอย่างเงี้ย ตามไปดูนางเอกของเราค่ะ
มาดูนะคะหูใหญ่มากตายแล้ว my god
พี่บุกี้ถอนได้ไหม
เยี่ยมมาก
รับรับรับ <laughs> กี่ กิโล
Je suis en train de tuer la plante là qu'on a donnée à...
เฮ้ยเจ็บ
Ouais.
ละ
How many kilo?
Ouais.
5 กิโล
Tu penses combien kilo?
Annie, Annie,
Il y a quoi dedans?
6 kilos.
อัญญากรีดอะไร
Il y a quoi dedans?
โอ้ my god
นี่ ใหญ่มาก
จ๋า อันนั้น
กี่กิโลเนี่ย โอ้โห หนักมาก
โอเคอันนี้แม่บอกว่าเอาไว้ให้พี่แมวอันนี้ไว้ให้พี่แมว
เดี๋ยวพี่แมวมารอบหน้าได้กินเลย
นี่คะน้าปะเนี่ย
ไม่ใช่กระหล่ำนั่นแหละ แต่ว่าหนอนมันกินไงพี่
ฮะเอาไว้ให้พี่แมววันเนี้ย
พี่ตัดยอดมันไปเถอะเนี่ย มัน <laughs> เดี๋ยวมันจะได้แตกแขนงออกมาอีก เนี่ย
เอาไว้แกไว้กินมั่งพอแล้วพี่สองอันพอ
อันนั้น
จะหลับไหมเจ้าเยี่ยม
โอ๊ยแม่ อันนั้นเก็บไว้ก่อนลูกมันยังไม่เต็ม มันยังไม่โตเต็มที่ค่ะ
Non, non, ça, faut laisser. Mais c'était les brunes.
อัญญาอย่าตกนะลูก มันจะแตก
Maman.
ขอโทษหมอมอง
ขอโทษมาม่า แครอทหวานมากเลยอะ
เหรอ กลิ่นมันไม่ฉุนเหมือนของฝรั่งเนาะมันจะมีของอะไรอะที่มันทำชา
ลาบหมู อันนั้นทำชาทำซีรอปก็ต่างหาก มันจะแบ่งนะพี่ ทำชาอย่างหนึ่งทำซีรอปชาอย่างหนึ่งเงี้ย
อันเนี้ยพี่จะไป
พี่พรมน้ำไปสักหน่อยไหม เหมือนมันจะเหี่ยวแล้วอะ
โนเดี๋ยวพี่ไปถึงบ้านพี่ก็จะเอาน้ำแช่น้ำ
โอเค ทุกคนดูผักชีงามมาก
สวยมากผักชี
ปลูกเองก็สะออนเองนะคะ ตอนแรกอะสะออนแมงลัก ตอนนี้สะออนผักชี นี่มะเขือเทศ
ทำอะไรคุกกี้ทำอะไร
อย่าให้ป้าทำเองลูก เอ็มม่าไม่รู้จักวางเดี๋ยวมันจะช้ำอะ
Memang ให้ปะปุกี
โอเค โอเค
Thank you
Thank you later.
Thank you Rider พี่ฟอสบอก
เป็นไงล่ะ
อีสาน <laughs> อีสานรัวๆ น่าควะ
มะเขือเทศนี่บึ้มเลย
งามมาก
งามมาก
พี่ปุกกี้กับพี่ฟอสจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปบ้านฝรั่งเศสต่อค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
แม่ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่า เอมม่าไปโรงเรียนแล้ว
ผิดที่อาม่ามีโรงเรียน
ไม่งั้นพี่ปุกกี้บอกจะเอาเด็กๆไปด้วยว่างั้น
โอ้สวย
โอ้ยสวย ขอบคุณค่ะ
ระวังรถลูกระวังรถมา
นี่รถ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 
รถมารถมา รถ
Ciao, ciao, ciao.
ขอบคุณนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่
On a bien rigolé, on a
โอเค
passé une bonne journée, hein?
เดี๋ยวป้าก็ลงมานอนด้วย
โอ้
ไม่อยากป้าปุกกี้นอนด้วย
พี่อาม่าไปนอนบ้านป้าดีกว่า
<laughs> เสาร์อาทิตย์ไง
โอเคไหม
Ciao, ciao.
เดี๋ยวให้ป้ากลับมาจากฝรั่งเศสก่อนนี่มาค่อยไปนอนบ้านป้าโอเค
ให้ป้ากลับมาจากฝรั่งเศสกัน
โอเคไหมคะ
โอเค
นัดกินแล้วก็เอาพี่อาม่าทิ้งไว้วันเสาร์อะไรเงี้ยวันเซน
Sans cicatrice.
Miss โอเซง
เออเซนนะ
พี่ฟอร์ดบอกว่าถ้าหนูอยากจะเป็นมิสโอเซงโอเซงก็คือหมู่บ้านเนี้ย หนูจะต้องแบบ
Non, pas Miss Oseille, Miss Oseille.
ไม่ให้มีแผลเป็นในหน้านะ ไม่ต้องไปทาครีมอ่ะมาม่าก็แบบ
มาม่าอยากทำเหมือนน้องอย่างนี้
ลืมตลอดเลย โอเคเดี๋ยวมาม่าทำให้ค่ะ
Yeah, je vais faire les doigts comme Agnada.
โอ เค
François,
Ok.
bye bye แอร์ขอบใจมากนะน้อง
je vais faire comme Agnada comme ça.
ยินดีมากค่ะ
พ่อมัด bye bye
Comme Agnada.
Bye bye. Tout bon, hein?
บ๊ายบาย
บอกพ่อมัดกลับมาแล้วรีบไปเลย
<laughs>
Je l'ai fait fuir, hein, t'as vu?
Bon.
<laughs>
Prochaine fois, on fera le souper comme ça.
Voilà, moi je vous ai croisé.
Ouais.
D'habitude, vous partez avant que j'arrive.
เอาไว้
เอ็มมาถอยลูกถอย
J'avais tellement soif aujourd'hui, tu sais.
<laughs>
Bye.
บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีพี่ๆก่อนได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ทำไมอะป้าปูไม่อยากป้าปูกี้อยู่ตรงนี้นอนห้า1
เดี๋ยว
2 3 4 5 6 7 8 9 10
5 วัน เดี๋ยวเราก็ไปหาป้าปุกกี้ก็ได้
10 วัน
เดี๋ยวแม่ไปนอนบ้านป้าปุกกี้โอเค
ไม่อยาก ป้า ไม่อยากป้าปูกี้มานอน บ้านเรา10 วันเกมานอน10
โอเค
วันหาพี่แมว
60 วันเลยแม่จะไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ตอนนี้ vacances
ไม่มีวากองแล้วเนี่ย ไม่มี holiday แล้วเอ็มม่าก็ไปนอนเสาร์อาทิตย์กับป้าก็ได้ให้ป้ากลับมาจากฝรั่งเศสก่อนโอเค
โอเค
บ๊ายบายค่ะทุกคนไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ไม่อยากป้าปุกกี้อยู่ตรงนี้10 วัน